กราบสวัสดีครับพบกับผมช่องจารหนูChannel นะครับ วันนี้เราทำการจะเดินทางไปเช่าพระนะครับ ที่หน้าปากซอยบ้านตัวเองนะครับพอดีมีพี่คนหนึ่งนะครับ เขาโทรมาว่าเขาได้พระมาจากที่ไหนไม่รู้ เขาจะกลับกรุงเทพเขาเลยนึกถึงจารหนู ก็เลยแวะให้มีพระปัจเจกพระพุทธเจ้ารุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีดหมอด้ามงานะครับ ปีสามห้านะครับนัดกับพี่เขาไว้ตกลงกันไว้ก็ประมาณสี่หมื่น นิดหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าสภาพจะเป็นไง คอยติดตามชมนะครับ เดี๋ยวรอพี่เขาก่อน ตรงนี้ก็เป็น แยกบางแพนะครับ มากับน้องกาฟิล อ๋อ ไหนถุงมืออ๋อทีแรกเขาห่อถุงไว้ใช่ป่ะพี่ อืม เป็น พระปัจเจกนะครับ เป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้ารุ่นหนึ่ง นี่นะครับ เป็นมีดด้ามงานะครับ แท้อยู่
ที่รองรับเลยครับ
เรียบร้อย ขอบคุณมากครับพี่ นี่นะครับเราก็มาเช่าได้สององค์นะครับหนึ่งองค์กับหนึ่งเล่มนะครับ คือพระปัจเจกพระพุทธเจ้า รุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงแล้วก็มีดหมอด้ามงาปีสามห้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจารหนูChannel นะครับ ถ้าใครมีพระ เครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงก็ติดต่อได้ตาม เบอร์ที่เราให้ไว้ท้ายคลิปนะครับงั้นเดี๋ยวผมลาก่อนนะครับบ๊ายบาย